ผมอกหักปลอบใจผมหน่อยครับทำไมพี่ถึงชอบทำผมสีแดงทำอย่างไรให้ไม่หมดไฟในตัวครับ โย่สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Q&A เพื่อเป็นการเสียเวลา ก่อนอื่นกด follow IG กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยดีกว่านะครับผม จาก Blood Color แรงบันดาลใจในการทำ YouTube ของพี่คืออะไรคะ ต้องบอกเลยว่าหลายๆ คนอาจจะเกิดไม่ทันกันนะครับผมเราไปดูกันดีกว่าว่าอะไรคือแรงบันดาลใจในการทำ YouTube ของพี่ครับผม
บรรจงหั่นให้ได้รูปที่สุด บางที่สุด และช้าที่สุด ใจเย็นที่สุด
ครับผมนั่นแหละครับคือแรงบันดาลใจในการทำ YouTube ของ Fatlipz เองนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยอยากทำรายการวาดรูปที่มันดูดิบดูเถื่อนอย่างนั้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายพอทำมาจริง ๆ แล้วเรามันไม่ใช่ตัวเรานะครับผมเราก็จะทำในสไตล์ของเราแทนนั่นแหะคือแรงบันดาลใจในการทำ YouTube เลยครับผมคำถามจากอิมอิมปูดิตผมไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่า นะครับผมพี่มีวิธีวาดหน้ากับร่างกายให้มันสมส่วนกันทำยังไงครับเพราะปกติเวลาผมวาดขนาดหัวมันจะเล็กกว่าขนาดที่มันต้องเป็นจริงๆถ้าเทียบกับขนาดตัวผมอยากจะรู้จะได้วาดรูปได้สวยขึ้นครับไอ้ปัญหาหัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากเราไม่เข้าใจโครงสร้างนะครับผมเราไม่เข้าใจสเกลของมันเรายังไม่แน่ใจเรายังไม่รู้เลยว่าหัวจะต้องขนาดเท่าไหร่คอจะต้องขนาดไหนไหล่จะต้องอยู่ในช่วงไหนไหล่ต้องเว้นกี่ช่วงมันไม่ยากถ้าเกิดเรารู้จักการขึ้นโครงครับเพราะว่าในช่องนี้ก็จะมีสอนว่าขึ้นโครงของ body ขึ้นยังไงอะไรเงี้ยครับสามารถไปดูได้นะครับผมเดี๋ยวผมใส่ไว้ที่ปุ่มตัว i นะครับ คำถามต่อมาจากน้องเป ปนัดดา <laughs> ในวันที่พี่ท้อมีแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้พี่สู้ต่อไปคะ เอาจริงๆวันที่ท้อนะครับผมจริงๆผมไม่ค่อยท้อแท้เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเป็นคนท้อแท้แต่ว่าก็มีบ้างนะครับแรงบันดาลใจที่ทำคนสู้ต่อไปก็คือถ้าตอบไปเนี่ยมันก็จะเหมือนกับโอ้ยตอบเอาหล่อเปล่าวะผมดีใจครับที่มีคนที่แบบคอยติดตามดูงานมีคนคอยชมผลงานมีคนคอยคอมเมนต์แบบว่าให้กำลังใจอยู่เสมอนะครับไอ้นั่นอ่ะคือแรงบันดาลใจที่ทำให้แบบเราสู้ต่อไปได้แล้วเรารู้ว่าเราจะทำสิ่งนั้นไปเพื่ออะไรนะครับก็คือหลายๆคนทุกๆคนคนดูแหละครับผมคำถามต่อมาครับผมจากคุณบุลเลอร์รื่นรู้สารนะครับพี่เบนอยากรู้ว่าตอนที่พี่เบนเริ่มหัดวาดรูปพี่เบนรู้สึกยังไงโอ้โหตอนที่เพิ่งเริ่มหัดวาดรูปต้องบอกเลยว่าเราแยกกันก่อนนะแยกกันระหว่างตอนเริ่มวาดรูปสนุกครับสนุกมากแต่พอเริ่มหัดวาดรูปเนี่ยจะรู้สึกว่า มันมีโจทย์ครับผมมันมีการบังคับว่าเราจะต้องวาดอย่างนั้นวาดอย่างนี้นะครับมันก็ไม่ได้สนุกเท่าตอนที่เราเริ่มวาดครั้งแรกๆหรอกแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าพอเราหัดวาดไปเนี่ยมันจะทำให้เฮ้ยฝีมือมันพัฒนามันรู้สึกว่า งานเรามาพัฒนาครับมันก็จะมีความสุขในจุดนั้นครับผมคำถามต่อมาครับผมจากคุณ IXXX นะครับถ้าเราถนัดในศิลปะวาดรูปสามารถทำงานอะไรได้บ้างหรอคะ ก็มันอยู่ที่การประยุกต์ใช้ครับผมการวาดรูปเนี่ยนับเป็นหนึ่งในทักษะอย่างหนึ่งนะครับผมแต่มันเราก็ต้องมีทักษะอื่นๆที่นำมาประกอบกันจนเกิดเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งได้นะครับอย่างยกตัวอย่างอย่าง Fatlipz เนี่ยชอบวาดรูปนะครับแล้วก็ชอบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับก็เอามารวมกันนะครับจนกลายเป็นวาดรูปในคอมนะครับพอเริ่มวาดรูปในคอมได้ปุ๊บก็เริ่มชอบโปรแกรมแบบ Photoshop ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปดูงานแล้วเอ้ยเราชอบออกแบบอะชอบ graphic design ก็เลยทำงาน graphic design ไปด้วยแล้วก็วาดรูปอัดวิดีโอวาดรูปลง YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือทำแบบ 2-3 งานด้วยกันนะครับทำหลายๆงานมันก็ได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับผมคำถามต่อมาครับจากคุณสุภารัตน์สีฟ้านะครับพี่ครับผมอกหักปลอบใจผมหน่อยครับ จริงๆแล้วจริงๆฤดูอกหักของประเทศไทยเนี่ยผมยกให้เดือนเมษายนเลยครับผมโดนแฟนคนแรกบอกเลิกก็เดือนเมษายนนี่แหละนะแต่อยากจะบอกทุกๆคนที่อกหักนะครับว่าชีวิตเรานะเว้ย มันมีอะไรอีกแบบเยอะแยะมากมายเรื่องความรักเนี่ยแทบจะเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของชีวิตเราเลยนะครับผมสิ่งที่เราได้มาจากการอกหักนะครับผมก็คือตัวตนของเราเองนะผมมันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดและสำหรับชีวิตเรานะครับผมคำถามต่อมาครับจากคุณ WEIRCH นะครับผมอ่านไม่ออกนะครับผมทำไมการวาดรูปต้องร่างด้วยครับโอ้โห อันนี้เป็นปัญหาที่โลกแตกมากผมทำโรงเรียนสอนวาดรูปนะครับเด็กๆที่มาเรียนเนี่ยก็จะมีกลุ่มคนที่ไม่ชอบร่างในขณะวาดรูปนะครับผมเลยบังคับให้ร่างภาพไปนะผมบอกเลยว่าผลงานก่อนร่างกับหลังร่างเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะครับผมคือพอเราร่างภาพเนี่ยเราจะรู้โครงสร้างของมันนะครับว่าอะไรควรอยู่ที่ตรงไหนอะไรควรไปยังไงนะครับเหมือนกับถ้าเราจะเทปูนลงไปโดยที่ไม่มีบล็อกนะครับมันก็จะเละถ้าเราไม่ร่างภาพเราเละครับนี่คือกฎเหล็กเลยนะครับผมคำถามต่อมาครับจากคุณนิรัชชาสาธนัยสัทนัย <laughs> ทำไมผมอ่านชื่ออะไรไม่ค่อยถูกเลยวะอ่ะแล้วครับผมถามว่าทำไมพี่ถึงชอบทำผมสีแดงอยากรู้จริงๆค่ะจริงๆแล้วพี่สอนเลยนะครับสอนการเลือกสีผมให้ทุกคนเลยนะครับจริงเดอะเฟสก็เคยสอนเรามาอย่างนี้นะครับว่าการเลือกสีผมนะครับหนึ่งเลยครับปัจจัยหลักคือความมั่นใจของเราถ้าเรามั่นใจสีไหนสีนั้นจะออกมาดีเองครับตอนแรกที่พี่เลือกสีแดงนะครับก็คนรอบข้างก็จะบอกว่าเอ้ยเบนนายหล่อไม่พอที่จะทำสีแดงว่ะเฮ้ยเบนนายยังขาวไม่พอที่จะทำสีแดงว่ะเฮ้ยเบนนายจะทำสีแดงจริงๆหรอมันไม่ work หรอกสุดท้ายผมไม่ฟังครับผมทำผมอยากทำอ่ะสุดท้ายเป็นไงครับโอ้ผมทำสีแดงนี่มาแบบว่าโอ้โหอลังการมากแล้วพอทางยิ่งทำสีแดงเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ character เราชัดขึ้นนะครับผมคำถามจาก QXD นะครับพี่ตอนพี่ม.ต้นพี่ไม่ชอบเรียนวิชาอะไรครับต้องบอกเลยว่าตอนม.ต้นไม่ชอบเรียนแทบจะทุกวิชาเลยครับเพราะมันไม่มีศิลปะให้เรียนนะครับผมส่วนตัวเป็นคนไม่ ไม่ชอบเรียนหนังสืออย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับผมไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนชอบ learning ครับไม่ชอบ education แต่ชอบ learning นะครับผมเราอยากเรียนในสิ่งที่เราชอบจริงๆนะครับการที่เราเข้าไปในตอนมัธยมเนี่ยมันคือที่เราต้องเรียนตามที่คนอื่นเขากำหนดมาทั้งที่เราไม่ได้เก่งในเรื่องอื่นๆแล้วเขาบังคับให้เราต้องเก่งเหมือนกับทุกคนอันนี้เป็นสิ่งที่ผมแบบไม่ค่อยโอเคเลยนะครับผมคำถามจากบิลลี่คูแมนนะครับผมทำอย่างไรให้ไม่หมดไฟในตัวครับเช่นคิดงานไม่ออกไม่รู้จะวาดอะไรครับทำอย่างไรไม่ให้ไฟหมดตัวบอกเลยว่าทำไม่ได้นะครับผมทุกคนมีการหมดไฟแน่นอนนะครับผมเพราะว่าด้วยอาจจะด้วยเรื่องของสภาพแวดล้อมของที่ทำงานที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้เราเบื่อพอเบื่อแล้วก็หมดไฟหมด passion กับมันนะครับสิ่งที่ทำได้ก็คือเราต้องหาอะไรใหม่ๆเข้าใส่หัวนะครับผมดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับ3สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่แบบว่าช่วยเราได้เยอะที่สุดแล้วนะครับผมคำถามจากคุณอุลี่มา เลโอเนเต้ <laughs> ไม่รู้อ่านถูกเปล่าความสวยงามของการวาดรูปจริงๆคืออะไรครับความพอใจในผลงานตนหรือแค่ความต้องการของคนอื่น อันนี้ถามได้ดีมากครับผมสิ่งที่ถามมามันแยกเป็น2อย่างนะครับผมนะความต้องการของคนอื่นหมายถึงเราออกแบบให้เขานะครับแต่ความพอใจของผลงานตนเองอ่ะหมายถึงมันคือศิลปะที่ไม่ใช่การออกแบบแต่การออกแบบคือการทำตามความต้องการของคนอื่นและคือการแก้ปัญหาในส่วนนั้นนะครับนั่นคือการออกแบบแต่ศิลปะก็คือเราทำตามใจตัวเองแล้วเราก็พอใจกับมันนะครับผมคำถามต่อมาจากธีรพัฒน์ชนะสงครามนอกจากการวาดรูปแล้วพี่เบนชอบทำอะไรรองจากการวาดรูปเหรอครับเอาจริงๆ <laughs> น่าจะเล่นเกมครับเล่นเกมดู YouTube กินข้าวนะครับมีอยู่ประมาณนี้เนาะไม่ได้ชอบทำอะไรเป็นพิเศษนะครับผมคำถามต่อมาครับจากคุณรัชตะดีหวังถามว่าคำในภาษาญี่ปุ่นที่พี่ใช้บ่อยๆหรืออยู่ใน wristband อ่านว่าอะไรเหรอครับมันอ่านว่า Fatlipz ครับผมนี่ครับ มันอ่านว่า Fatlipz มันก็คืออ่านว่า Fatlipz แหละครับผมไม่ได้ว่าอ่านว่าอะไรเลยถ้าเกิดเป็นฟอนต์ญี่ปุ่นแบบนี้มันคือคำที่เขียนแบบทับศัพท์นะครับผมก็ไม่มีความหมายอะไรนะครับคำถามต่อมาจากคุณกรพัฒน์ตองวิจิตรนะครับสีน้ำกับโปสเตอร์แตกต่างกันอย่างไรครับแล้วพี่เบนชอบใช้เพราะอะไรสีน้ำกับสีโปสเตอร์นะครับผมตอนสมัยเราเด็กๆตอนสมัยที่ผมยังเด็กๆเนี่ยผมแยกไม่ออกหรอกครับว่าอะไรคือสีน้ำกับสีโปสเตอร์สีอะไรที่ผสมน้ำผมเรียกสีน้ำหมดเลยนะครับผมจริงแล้วสีโปสเตอร์เนี่ยคือสีที่มีคุณสมบัติในการทึบแสงนะครับผมมันจะทึบแสงแบบว่าสมมุติเราลงสีไปปุ๊บเราลงสีอะไรมาทับปุ๊บมันก็จะเป็นสีที่ลงทับขึ้นมาแทนนะครับแต่ถ้าเป็นสีน้ำคือสีโปร่งแสงเวลาเราลงสีอะไรเข้าไปที่พื้นนะครับแล้วเราลงเอาสีอะไรมาลงทับอีกทีนึงสีมันจะผสมกันนะครับมันคือการโปร่งแสงนะครับผม คำถามต่อมาจากประติมากรรอบวันนพจน์นบันพจน์โอเคครับผมขอโทษนะครับถ้าอ่านชื่อไม่ถูกนะครับผมพี่คิดว่าการวาดรูปสร้างประโยชน์ต่อพี่เองและคนรอบข้างอย่างไรคะแล้วพี่คะหนูมีความสามารถในการวาดรูปค่ะหนูควรเอาไปต่อยอดยังไงดีคะจริงๆประโยชน์ต่อตัวเองคือมีงานทำครับผมทำให้เรามี skill ติดตัวมีความสามารถมีเขาเรียกว่าอะไรมีของอ่ะเหมือนกับเราไม่ได้แบบเป็นคนแบบทั่วไปอ่ะเราแบบเฮ้ยเรามีความสามารถพิเศษนะครับผมต่อคนรอบข้างก็คงจะเป็นแบบเราก็มีประโยชน์ต่อเขาคือเรามีความสามารถพิเศษเราสามารถช่วยงานอะไรที่เราช่วยเขาได้เราก็ช่วยในสิ่งที่เราถนัดไปนะครับส่วนถ้าน้องมีความสามารถในการวาดรูปเนี่ยน้องต้องต่อยอดให้มันไปให้สุดนะครับมันอยู่ที่ว่าน้องรักในสิ่งนั้นหรือเปล่ารักมันจริงหรือเปล่าถ้าเรารักมันจริงเนี่ยเต็มที่เลยครับผมฝึกไปเรื่อยๆครับพอเราเก่งเนี่ยมันก็จะหาทางที่จะแบบทำให้มันเป็นเอกลักษณ์สามารถใช้กับงานได้เองนะครับผมคำถามต่อมาครับผมก้องกิจดากรวิเทศสีไม้หรือสีน้ำที่พี่ใช้ของยี่ห้ออะไรครับสีน้ำใช้ของ Winsor and Newton ครับส่วนสีไม้ใช้ของ Renaissance และ Master Art Master Series ครับผมคำถามต่อมาครับจากน้องวันด้ากรวันถามว่าพี่เบนใช้ปากกาตัดเส้นยี่ห้ออะไรครับปากกาตัดเส้นใช้ของ Renaissance ครับคำถามจากธรรมชาติมาสเตอร์เย็ดเคชื่อโคตรเท่เลยปัญหาที่พี่เจอมากที่สุดในการวาดรูปคืออะไรครับปัญหาที่พี่เจอมากที่สุดในการวาดรูปคือคิดไม่ออกว่าจะวาดยังไงแล้วก็คิดไม่ออกว่าต้องวาดต่อยังไงครับผมกรณัฐ PK ถามว่าพี่เบนมีวิธีแก้การย้ำเส้นไหมครับพอดีผมมีปัญหากับลายเส้นตัวเองเวลาวาดอยู่ก็ย้ำเส้นตลอดเลยมันเลยมีหลายๆเส้นในภาพทำให้ไม่สวยน้องย้ำในเส้นเดิมอะครับอย่าไปย้ำด้านนอกย้ำเส้นเดิมเส้นเดิมไปเรื่อยๆครับจนมันหนาแล้วมันไม่มีรูเนี่ยมันก็จะต่อไปเส้นไปได้เรื่อยๆนะครับผมมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดเลยย้ำเส้น ธนกรชินพันธ์นะครับพี่ครับพี่ท้องยังครับต้องบอกเลยว่าพี่เนี่ยท้องมาได้ประมาณ3ปีแล้วครับผมนะพอน้ำหนักขึ้นเลข7นำหน้าเนี่ยก็ไม่ลงเลยนะครับก็จะท้องอยู่ตลอดเวลาก็ยังไม่คลอดนะครับผมไว้คลอดเมื่อไหร่ก็จะถ่ายรูปแบบกัดเสื้อโชว์ซิกแพคให้ดูนะครับผมคำถามต่อมาจากฟ้าสปราดาฟ้าสปราดาท่านพี่ชอบแมวพันธุ์อะไรครับ ถ้าชอบสุดจะเป็นแมวดำนะพันธุ์อะไรก็จะขอเป็นแมวดำแมวดำชอบมากนะครับผมคำถามต่อมาครับจากอนนท์จ่างเจริญนะครับนะหรือต้าเฮียซนทีนนั่นเองนะครับผมถามว่าพี่เบนทำผมสีแดงมากี่ปีแล้วครับทำไมต้องเป็นสีแดงผมสีแดงมากี่ปีนี้น่าจะประมาณ น่าจะ5ปีขึ้นแล้วล่ะเหตุผลที่ทำไมต้องเป็นสีแดงก็เพราะว่าชอบครับผมเรามั่นใจในสีนี้เราก็จะทำสีนี้นะครับผมคำถามต่อมานะผมจากอัมเฮียคเนนไปรู้จักฮิโคจังได้ยังไงครับฮิโคจังผมรู้จักจากการที่เขาทำเพลงรีมิกแบบเพลงอุ๋งครับเพลง Only You นะครับ Only You อุ๋งเนี่ยก็ตามหาว่าใครเป็นคนทำเพราะว่าชอบมากก็ไปเจอกับ SoundCloud ของเขานะครับแล้วก็ได้ฟังเพลงหลายๆเพลงของเขารู้สึกว่าโอ้โหฝีมือของเด็กคนนี้สุดยอดมากก็พยายามจีบครับผมจีบจนแบบว่าเขายอมเปิดเผยตัวแล้วก็ยอมทำเพลงให้ Fatlipz นะครับผมเอาละครับผมนี่คือคำถามบางส่วนนะครับจากที่ได้เปิดให้หลายคนเนี่ยถามใน กระทู้หรือในโพสต์นะครับผมนะก็ถ้าอยากให้มีคลิป Q&A อีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็เม้นต์กันได้เยอะด้วยนะครับผมเอาละครับก็วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้พบกันใหม่ใน Q&A คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ